เอออุ้ย ยังห่อนอยู่เลยครับ <laughs> ไปตัดไม้มาเบิดน้ำมันไปสองทางแล้วครับนี่นะครับ ก็เลยพักเครื่อง เออครับผมแต่ว่าผมไม่ตัดไม้มันเป็นไม้เนื้ออ่อนครับวันนี้ผมจะลองตัดไม้เนื้อแข็งครับนี่นี่ท่อนี่พี่น้องนี่ครับ เป็นไม้ร่อนแก่นครับ ลองตัดไม้เนื้อแข็งมึงผมสิลองไอ้ประสิทธิภาพของโซ่เส้นนี้ดูครับผมได้ของเรียนใหม่มากพี่น้องครับนะนี่ครับนี่ละ เดี๋ยวสีเบิ้งครับว่ามันเป็นอันของอย่างครับ นี่ครับผม มันคือโซ่ของ Oregon ครับ Oregon อ่าเป็นโซ่เป็นตีนโซ่เจ็ดสิบสองครับพี่น้องเห็นบ่เห็นเลขเจ็ดสิบสองบนด้านล่างบ่นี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 ่ครับนี่ นี่ครับนี่เจ็ดสิบสอง นี่คือเลขเจ็ดสิบสองนี่เขาเรียกว่าตีนโซ่เจ็ดสิบสองนะครับเด้อ นี่ครับ อ่าเป็นโซ่ Oregon รุ่นใหม่พี่น้องครับ รุ่นนี้ผมทดสอบว่ามันแข็งบ่อู้แต่ว่าคมอีหลีครับไปตัดใหม่มานี่ผมรู้สึกว่าคมมากๆเลย เอ่อมันนี่ความแข็งนี่ผมต้องทดสอบอีกสักพักหนึ่งก่อน ไอเขาเห็นมาดีนะครับพี่น้องสังเกตว่าตีนโซ่นี่เขาสิมีไอ อ่าเป็นเป็นร่องๆเห็นบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแนวสีมันก่อน นะครับผม นี่นะนี่ครับ สังเกตว่าเขาจะมีร่องครับเห็นบ่นี่นี่เป็นร่องเป็นร่อง อ่าร่องนี่มีประโยชน์อย่างเตี้ย ร่องนี่นี่มันมีประโยชน์ก็คือว่ามันสีอมน้ำมันเลี้ยงโซ่ดีครับน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่ว่ามันมากกับบาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันสิกระชากกันว่ามันมันสิกระชากมันสีอมไอ้อุ้มมันจะอุ้มเอาน้ำมันเลี้ยงโซ่ไปไปดีนะว่าง่ายนะครับเออนี่ครับนี่นะ นี่คือผลนี่คือข้อดีของเขานะครับที่ ที่เฮ็ดเสริมเหมือนว่านี่ อ่าที่ผมขายงวดก่อนนี่มันมันบ่มีลายสิมันว่ามันสิเป็นเรียบๆเลยเนาะครับอันนี้เขาเฮ็ดลายมาสวยงาม แล้วก็ยี่ห้อ Oregon ชัดเจนนะครับผม อ่าเบิ้งเบิ้งด้านหลังสู่ครับเขาเฮ็ดเป็นขีดเป็นขีดไว้เห็นเห็นบ่พี่น้องนี่ครับ อ่าขีดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสีเบื้องด้านบน นี่ขีดด้านหลังเห็นบ่ครับนี่ ขีดนี่มีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่หรือว่ามือเก่าแล้วแต่ครับ อันนี้คือว่าอันเขาเทียบไว้นี่มันมีประโยชน์อย่างเตี้ยนี่เวลาเขาแท่งสูนี่ครับนี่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 สมมติว่าเป็นตะไบเนาะแท่งสูปื๊ดไป ให้ห่อตาแนมด้านหลังนี่เป็นหลักนี่พี่น้องนี่ ขีดนี่นะครับให้มันขนานนี่ครับนี่นี่ เนี่ยขนาดขนาดกันกับตัวนี้นะด้านด้านหลังครับแบบนี้นะบ่บ่ว่าเอียงที่หรือว่าเอียงสี่แห้ง วันนี้มันที่แห้งตะไบมันที่เบิ่งง่ายคันมีขีดด้านหลังชัดเจนแบบนี้ครับเห็นบ่ นี่ครับ เขาที่ไปแท่งง่ายนี่คือข้อดีของมัน เอ่อพี่น้องโซ่ตัวนี้นี่ ที่ผมเอามาตัดนี่ครับ ตัวนี้นี่มันมันมันเป็นโซ่ขนาดกลางครับ อ่าผมผมเรียกว่าโซ่สามทับแปดซีนะครับโซ่รุ่นกลางนะครับผมนะ แต่ว่าซื้อจริงๆมันก็มันเอื้นอีกแบบนึงครับแต่ว่าผมผมถนัดเอื้นแบบนี้นะครับเนาะผมจะเอื้นเป็นโซ่รุ่นกลางกันแล้วกันครับเอื้นง่ายจำง่ายนะครับผมนะ อ่าครับนี่ผมก็สิลองเอามาทดสอบใส่งานมึงกันสักพักหนึ่งพี่น้อง ผมยังไม่ได้บอกว่าดีบ่ดีได้นี่ครับนี่นะ ต้องให้ผมทดสอบมันก่อนครับทดสอบดูสักพักใหญ่ๆหนึ่งก่อนครับ ตัดมึงสักเอ่ออาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งก่อนเนาะ อ่าเอาง่ายๆคือว่าตัดเบิ่งสุตัดเบิ่งให้มันเบิดโซ่สินี่มันก่อนนี่ครับ ผมสิลองลุยแบบอ่างานดาดๆเบิ่ง อ่ะมาแล้วก็มาลองไอ้ลุยตัดไม้แข็งๆนี่มึงพี่น้องอืมลองมึงครับเนาะ โอ้ยมีแต่ขี้ดินว่ะพี่น้อง ผมสิได้ไอ้สิได้คมเลยไหม ผมสิพ่อสำนีดีกว่าครับเดี๋ยวสิเบิ้งอู้ดินเตรียมเลยเพียเพียเพียเห็นบ่เพียครับเพียเพียครับ <laughs> ดินเตรียมเลยป่ะ ครับวันโสมคมมาผมสิได้โซ่พ่อดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะครับตัดได้เบิ้งประมาณนี้นะครับผมนี่ ครับก็ไล่ปากเติบอยู่หนึ่งสองสาม อ่าจากปากเมื่อกี้ลืมนับครับหลายข้องอยู่เนาะ ครับอันเดียวไอ้ <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าผมสิเอาไปลุยใหม่เนาะพี่น้องเนาะเสียเสียหาใหม่ที่ว่ามัน มันคักกว่านี้อีก อ่า ตามหลักตัวนี้ผมก็ว่าแข็งแต่ว่ามันมันมีมีใหม่ที่ว่าแข็งกว่านี้อีกเด้ผมสิลองโซ่สินี่ครับผมสิลองไปเรื่อยๆครับผมนะ อ่าสำหรับอ่าตัวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับขีดขีดที่ไลฟ์พุ่นเว้ยเนาะ แฟบแฟบแฟบ โอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะพี่น้องคลิปวิดีโอหน้าผมจะเอาโซ่นะครับเจ้าโซ่ Oregon เสียนี่แหละ ผมจะถอดออกจากเครื่องนี้ผมจะไปใส่เครื่อง New West หกหกแปดแปด ไอ ครับ เราไปตัดไม้เนื้อแข็งให้เบิ่งเนาะครับ คลิปวิดีโอหน้าบางที่ผมเสียไปตัดไม้ไม้คูนนะครับไม้คูนแห้งนะครับไม้คูนแห้งถือว่าแข็งนะแต่ว่าบ่เป็นธรรมดาได้ไม้คูนแห้งนะครับ แห้งไอ้ไต้หมาดนะครับพี่น้องแข็งมากๆเลย ผมสิลองใส่นิ้วเวทหกแปดแปดตัวนั้นมันสิแห้งบัดนี้ผมสิเล็งเครื่องไอ้จำเลยลองมือว่า สู้เขาสิเขาสิรับแรงกระแทกไว้ ขนาดไหนครับผม เอ่ออ่ะโอเคพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ก็เอาประมาณนี้ครับผมสำหรับ มื้อนี้ก็ได้ ได้สามตอน <laughs> ตัดเลยเบิ่งผู้ลงคนมาว่าสีได้สีได้ใหม่เด้จะเอาไปตัดเล่นมา ไม่ต้องสีได้หรอกครับผมใหม่ผมมันหลายอยู่ดอก <laughs> อ่ะครับผม